วันเกิดปีนี้ก็สำหรับกิจกรรมก็มี มีน on the floor ฮะ ปีแล้วมี มีน on the stage แล้วเนาะ ปีนี้เป็น มีน on the floor เป็น fan meeting เล็กๆ on the floor on the floor ของเราเนี่ยก็หมายถึงว่าเราจะได้ลงไปใกล้ชิดกับแฟนๆคือปีแล้วเนี่ย on stage ก็คืออยู่บนเวทีนะ ปีนี้เราก็อยู่บนเวทีนะ จัดที่เดิมแต่ว่าเราอยากจะใกล้ชิด อยากจะทำกิจกรรมที่มันใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นใช่ฮะ
กิจกรรมมันมีอะไรบ้าง
โอ้มีหลายอย่างเลยแล้วก็ที่เขาเป็นที่พูดถึงกันก็คือไอ้หมูกระทะหมูกระทะ
เออใช่มีแบบว่า
<laughs> ปาร์ตี้หมูกระทะใช่ไหมใช่คือมันเรื่องเรื่องมันเริ่มต้นมาจากว่าผมอ่ะเขาเขานั่งคุยงานกันว่าแบบเอ้ยทำอะไรดีพี่คุยกันคุยกันเราทำอะไรดีทำอะไรดี อยากทำอะไรถามมีนอยากทำอะไร ตอนนั้นผมไม่ได้ฟังเขาคุยกัน ผมก็นึกว่าแบบถามว่าตอนนี้อยากทำอะไรผมแบบอ๋ออยากกินหมูกระทะก็ฮะก็เลยกลายเป็นจุดประเด็นขึ้นมาว่าเอ้ยงั้นกินหมูกระทะดีกว่าเพราะว่าแฟนคลับก็แบบแต่ละคนของผมก็สายกินทั้งนั้นไงเออ
แหวกแนว
จัดเลยแล้วกัน เอาเลยแล้วกันอืม
พร้อมเตรียมท้องเต็มที่เลยไหมคะวันนั้น
เตรียมพร้อมเต็มที่ครับ ผมบอกเลยว่าปิดร้านหมูกระทะเลยนะ เอากันให้แน่น เอากันให้หนักเลย
อันนี้เราทั้งหมดกี่กี่
ถ้าเป็นในงานนะครับ ในงานวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้เนี่ยเอ่อประมาณ หนึ่งพัน ที่ครับผมที่โรงละครสยามพระพิฆเนศครับผม ตอนนี้ยังยังมีอยู่นะฮะตอนนี้ยังยังมีอยู่โซนโซนโซนหน้าหน้าเต็มไปแล้ว ตอนโซนกลางๆหลังๆยังมีอยู่หมูกระทะหมูกระทะเต็มแล้ว <laughs> แต่
ได้อ่ะ
แต่ว่ามันจะมีเอ่อ random ด้วยนะฮะ ใครที่สนใจเนี่ยมาเจอกันได้นะครับ บัตรยังขายอยู่ครับผมยังมีอยู่ อืม
จริงๆเราด้าน part ของตัวเองเรามีจะซื้อของขวัญให้ตัวเองอะไรอย่างงี้ไหมคะแต่ละปี
โอ้ส่วนใหญ่แล้วเราไม่ได้มองวันสำคัญวันอะไรเป็นพิเศษมากกว่าเราวันมันอยู่ที่วันที่อยากจะได้มากกว่า <laughs> เราก็ซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้ว อืม ก็ตอนแรกก็เพิ่งเพิ่งออกรถใหม่ให้ตัวเองไปคันหนึ่งครับผมอืมแต่ว่าด้วยเวลาที่มันเหมาะสมด้วยแหละ ตอนแรกว่าจะเอ้ยรอมาสักแบบวันเกิดไหมแต่ว่าช่วงนั้น ช่วงนั้นเวลามันเหมาะสมพอดีก็เลยซื้อไปก่อนหน้านั้นแล้ว อืม
ปีนี้ก็คือว่าคงไม่ซื้ออะไรแล้วตอนนี้
ไม่มีเงินแล้ว <laughs> โอ้โหจ้างมาก็ได้นะมกราที่ผ่านมางานเลื่อนเยอะมากเลย
ตอนนี้งานเลื่อนเป็นเพราะว่าคนแบบ
<laughs> ด้วยโคโรนาด้วยแหละครับผมแต่แต่เราเราเต็มใจนะ เราเต็มใจเรายอมยอมเลื่อนงานได้ ยอมยอมยกเลิกเราไม่ไม่ไม่มีปัญหาไม่คิดเงินไม่อะไรทั้งสิ้นเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าความปลอดภัยมันต้องมาก่อนนะ
อย่างงานที่เลื่อนส่วนใหญ่เป็นงานอะไรอะ
โอ้ยงานอีเวนต์งานต่างประเทศก็มีหายหายเป็นสิบหายเป็นสิบงานเลยนะโอ้ยหกเจ็ดเจ็ดหลักอะอย่างเงี้ยแบบโอ้
ก็แต่เราก็
แต่ก็ไม่เป็นไร
สถานการณ์
คือเราเรายอมได้เรายอมได้เพื่อแลกกับการที่ความปลอดภัย ความปลอดภัยต้องมาก่อนอ่ะทั้งตัวเราเองทั้งแฟนคลับทุกคนหรือว่าคนในงานด้วยฮะ อืม
รอสถานการณ์มันดีขึ้นอะ
ใช่ใช่เราก็หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นโดยเร็ว
จริงๆงานแผนไปเยอะมาก
สิบได้นะทั้งทั้งไทยทั้งต่างประเทศเลยนะ อืมน่าน่าจะเจ็ดเจ็ดครับมีมีเลขเจ็ดเหมือนกันนะ
ไม่ได้เราไม่จำเป็นต้องไม่ต้องแบบมีจ่ายค่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ฮะก็คือเราคือทางผู้จัดงานก็คุยกับเราเราก็เราก็โอเคนะเราเราก็เลื่อนไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรือว่าจะยกเลิกก่อนหรือจะเปลี่ยนรูปแบบงานก็มีหลายหลายแบบเหมือนกัน เอาที่ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดแล้วก็สบายใจกับทุกฝ่ายมากที่สุดนะฮะอืม